คือแค่พิธีกรก็จะไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยนะชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบไม่เซ่ ไม่ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีขอเสียงหน่อย สุดยอดมาก นะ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  มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปก็ชอบคนเดียวผู้ชายที่อายก็สงสัยอยากรู้ใจจริงเอ่ยว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนที่มาอย่าทำฉันเขินแบบนี้ โอ๊ย ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบไปเซ่ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อย่าเงียบอย่าเงียบขอเสียงดังๆหน่อย สุดยอดมาก ชอบก็จีบไม่ชอบก็จีบไม่เซ่ ยอมไม่จีบไม่ยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอท ก่อนนะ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  Oh yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีฮะ อย่าเงียบสิ ใจคอไม่ดีเลย วันนี้พบกับใคร พบกับใคร สุดยอดมากน่ารักมากนะครับวันนี้มาเจอกับฤทธิ์นะฮะนะครับคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ย แหมใช่หรือเปล่า อยากจะบอกว่านะครับก็ นี่ฤทธิ์นะฮะทุกคนครับ แนะนำตัวก่อนเดี๋ยวเผื่อ มีใครไม่รู้จักฤทธิ์ไหมฮะ เป็นคำถามที่ฆ่าตัวตายมากเลยนะฮะ คือถ้าเกิดยกกันพึบมานี่ ฮะ ไม่รู้จักนี่เหรอ แล้วเธอถือป้ายชื่อใครอยู่อ่ะ ไม่รู้จัก มาเฉยๆเขาให้ถือก็ถือ ดีดี เขาจ้างมา เขาจ้างเท่าไหร่20 บาท ง่ายเนาะ ฮะ อ๋อ ง่าย ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องงอยากนะฮะ นะฮะวันนี้ก็เจอกับฤทธิ์นะฮะก็อยากจะบอกว่านี่ฤทธิ์นะฮะก็ รู้แล้วใช่ไหม เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำไงกลัวคนไม่รู้จักนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกทีวีมานมนานเหลือเกินนะฮะก็ เมื่อวานเพิ่งสอบเสร็จนะครับอยากจะบอกว่าตอนนี้ก็คือจบปี 5อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ นี่ฤทธิ์นะฮะ นี่ฤทธิ์ที่เรียนหมออยู่นะฮะตอนนี้จบปี 5 แล้วนะครับก็ปิดเทอมมาแล้วนะครับปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมากรุงเทพเป็นอย่างแรกเลยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมาหาแฟนๆที่น่ารักที่รอเราอยู่นะฮะ ขนาดนั้นเลย ก็แบบว่าเมื่อวานก็แบบว่าสอบเสร็จอะไรเงี้ยนะครับก็ขับรถมาเองนะฮะเนี่ย ขับรถมาจากขอนแก่นมากรุงเทพนะครับใช้เวลาประมาณ32 ชั่วโมงนะครับ เวอร์ไปใช่ไหม เวลาประมาณ6 ชั่วโมงนะครับเมื่อวานขับมาเพราะว่า จะอยู่กรุงเทพนานไงเผื่อว่าจะได้ขับรถไปเที่ยวที่ไหนเผื่อจะรับแฟนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่รู้เขาจะอยากนั่งรถเราหรือเปล่านะ นี่เราถามเธอเหรอ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะฮะก็ มาอยู่กรุงเทพนะก็คิดถึงกันบ้างนะครับ ไฟนี่แยงตามากเลยนะครับ ผมนี่แทบจะตาบอดตรงนี้นี่มองไม่เห็นเลยนะฮะผมมีแค่ดวงไฟสว่างจ้านี่เข้ามานะครับไปยืนด้านนี้แล้วกันนะครับนะครับก็วันนี้นะครับ มามอบความสุขนะครับมอบสีสันมอบความสุขสนานให้กับทุกคนในที่นี้นะครับใคร อยากเต้นใครอยากโยก โยกกับลิศได้นะเต้นกับลิศได้ enjoy กับลิศได้เต็มที่เลยนะฮะโอเคไหมทุกคน วันนี้อยู่ด้วยกันเยอะมากเลยนะครับ7 เพลงนะครับ อยู่จนถึงเที่ยงคืนเลยแล้วกันวันนี้ เดี๋ยว บางทีก็ห้ามปรามกันบ้าง นะฮะอันนี้ก็พูดอะไรก็เอาทุกอย่างเลยนะครับแต่วันนี้อากาศเย็นสบายดีใช่ไหมครับ ร้อนเหรอ หรือว่าตรงนี้มันอยู่ข้างบนก็เลยลมพัดเย็นดี ร้อนก็ได้ร้อน ตามนั้นแหละร้อน บอกว่าร้อนยังไม่เคยฟังเลย มันไม่ดุเนาะอ่ะนะฮะวันนี้ เนื่องจากว่าเราอยู่กันนานมากเยอะมากทั้ง7 เพลงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพูดน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็พูดมากไปแล้วนะครับ มาฟังเพลงต่อไปดีกว่านะครับเพลงต่อไปเนี่ยถ้าใครเป็นแฟนคลับริทเนี่ยจะต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ครับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงเก่าล่าสุดของริทเองนะฮะปล่อยมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ นานไปเนาะ นะฮะอ่ะไปฟังเพลงนี้กันแล้วกันคิดถึง ซึ้งป่ะครับ เอาในขอเสียงกรี๊ดของวัยรุ่นดังๆหน่อยล่ะ น่ารักมาก โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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  เรื่องความรักมันรบกวนหน่อยต้องมาหาด่วนทำให้มันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปที่ลันลาไม่เจอที่นั้นเรามีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย
เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอยากเจอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ที่ตัวดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆ บอกเลยสุดที่รัก พูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอตามต้องฝากไว้ I miss you คิดถึงนะจ๊ะทุกคน Oh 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 ไม่ได้ฟังไม่ได้คิดไม่ได้ยินไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันรู้ว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันแล้ว
สุดที่รัก รักเธอคนเดียวจัดไป
ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอความต้องฝากไว้ I miss you เอาอยากดูมืองามๆของทุกคน ยกมือขึ้นมาปรบพร้อมกันเลยมา น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจ ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รัก รักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออยากมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ที่อยากจะขอตามต้องฝากไว้ I miss you
มึงทำร้ายเขา
คิดถึง ซึ้งปะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาขอเสียงกับแดนเซอร์คนนี้ด้วยครับ สุดยอดจริงเลยนะครับแดนเซอร์คนนี้นะเป็นแดนเซอร์ที่ไม่เอาค่าตัวนะฮะ เอาอยู่แล้ว ขอโทษทีเข้าใจผิดมาตลอดนะฮะ นะครับรู้แล้วว่ามันร้อนนะฮะขออนุญาตซับเหงื่อนิดนึงนะฮะ อยู่มาตั้ง2เพลงเพิ่งรู้ว่าร้อน เนาะ อะไรนะฮะ ถอดเสื้อ ตายแล้วร้อนแค่นี้ต้องถอดเสื้อร้องเพลงไงเหรอ โอ้โห
โอ้
ซับนิดนึง
โห
ยังไม่แห้งเลยอ่ะ
เปลี่ยนอันใหม่
กินน้ำด้วยได้ไหม
ซับอีกดียังไม่แห้งเลย
สังเกตเสียงไหมฮะ เสียงลิ้นอ่ะ เป็นหวัดมาอาทิตย์กว่าเลยไม่หายเลย
โอ้
นะฮะเสียงยังขึ้นจมูกอยู่เลยนะครับ ก็ รอบ
มึงไฟเขาเป็นอย่างนี้แล้วหรือว่าเขาไม่เปิด
ไม่พูดให้ฟังดีกว่า
ฟังอยู่
อยากฟังอยู่เหรอ
ฟังอยู่
อ๋อเหรอไม่รอบที่แล้วที่ไปหาอาจารย์นะฮะให้อาจารย์วินิจฉัยให้นะฮะอาจารย์ก็บอกเป็นกล่องเสียงอักเสบติดเชื้อนะฮะรอบนี้บอกอาจารย์
ต้องซื้อเรียนมา
เสียงมันดีขึ้นแล้วนะอาจารย์แต่ว่าแบบยังขึ้นจมูกอยู่เลยอ่ะยังมีน้ำมูกอยู่เลยอะไรเงี้ยฮะไปหาอาจารย์ก็ได้ยาใหม่มาเพิ่มอะไรเงี้ย อาจารย์บอกว่าเป็นไซนัสอักเสบอะไรเงี้ย เป็นไปเรื่อยเนาะ ไม่หยุดไม่หย่อนสักที หมดไม่เชื้อโรคนะฮะ แบบไม่หายสักทีอะไรเงี้ยก็รอวันหายอยู่นะครับก็หวังว่าจะมีแบบแฟนๆที่น่ารักแบบมาคอยดูแล ป้อนน้ำป้อนข้าวป้อนยา อยากมีคนแบบอยากสำออยแบบนอนอยู่เตียงอะไรเงี้ย ก็แบบมีคนเดินมาที่ขอบเตียงแล้วก็แบบยื่นยายื่นน้ำให้ตัวเองกินยานะอะไรเงี้ย ทั้งชีวิตมีคนทำให้อย่างเงี้ยอยู่คนเดียวอ่ะ ใช่แม่ อย่ารู้ทันสิไม่มีมุกเล่น แม่รู้ทันนี่ก็ไม่มีอาชีพสิครับ วันหลังก็ต้องแอบแบบใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
งานรีเพย์ไปอีกแล้ว พอแล้วมั้งเขารู้กันหมดทั้งบางแล้วคุณ นะฮะก็ วันนี้ก็ นอกจากเพลงเร็วนะฮะก็มีเพลงช้ามาฝากทุกคนกันนะครับเสียดายนะครับไม่ได้เอาเพลงพี่แบงค์วงแคสมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียงได้มากเลยนะฮะ เจ็บแค่ไหน ที่ฉันเคยได้เสียใจ ฮะ ไม่ได้เอามาไงเสียงแบบกำลังได้มาก
ร้องสดเลยร้องสด
ฮะ ร้องสดด้วย ร้องไปแล้วไงเมื่อกี้ นะฮะ เดี๋ยวถ้าเดือนหน้ายังไม่หายนะฮะเดี๋ยวจะมาร้องอีกนะฮะ ฮะถ้าเดือนหน้าไม่หายนี่เป็นอย่างอื่นแล้วแหละนะฮะอ่ะนะครับไม่เอาเพลงที่แบงค์วงแคสมานะครับก็เอาเพลงอื่นมาแล้วกันนะครับก็ เป็นเพลงที่แฟนๆชอบมากเลยนะครับเพราะว่าฟังอยู่เป็นประจำเลยนะฮะ ไม่ว่าที่จะไปงานไหนนะครับแฟนๆก็จะขอให้ลิก็จะขอให้แฟนๆฟังเพลงนี้นะฮะ งงไหมมันดูกลับทางกันเนาะ ปกติแฟนๆก็ต้องขอให้ลิร้องนะฮะอันนี้ลิจะขอให้แฟนๆฟังนะฮะก็ช่วยฟังเพลงนี้ไปอีกนะฮะกับเพลงนี้ฮะ Please ครับ